ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนไม้งามริมกกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูงานดอกไม้กัน เข้ามาถึงนะฮะ ตอนแรกเราก็จะเห็นนี่ก่อนเลยฮะ กังหันนะฮะ ทิวลิปสีชมพูนะครับ ชั้นที่สองเป็นสีแดง ด้านในสีเหลืองนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมใกล้ๆ เป็นไงครับ คลิปนี้คงจะถูกใจสาวๆนะ ดอกไม้เต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้ก็มีทิวลิปแดงนะ เข้าไปดูใกล้ๆครับ ใกล้พอไหมครับ ติดจอแล้วฮะ โอเค ไปดูจุดอื่นต่อนะครับ นี่นะครับ ก็มีน้องๆเขาคอย ถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ อันนี้มาจากอะไรฮะ เป็นมัคคุเทศก์อาสานะครับ ก็จะมีอยู่บริเวณรอบๆงานเลยนะฮะ หรือถ่ายรูปกับน้องเขาก็ได้นะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ มีอยู่รอบงานเลยนะ นี่นะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันคือทิวลิป เห็นป้ายชื่อชัดเจนนะ ตรงนี้ดอกอะไรครับ พุ่งทลาเข้าไป ดูกันใกล้ๆ สวยไหม สวยนะ งามดีครับ งามดี เดินชมดอกไม้นะ หน้าผมไม่ไม่ค่อยเข้ากับดอกไม้สักเท่าไหร่ งั้นก็ไปดูดอกไม้ดีกว่า เดี๋ยวใบหน้าผมจะทำให้ท่านเสียบรรยากาศ ชมดอกไม้สวยๆก็แล้วกัน นี่มีน้ำพุด้วยนะครับ แทนให้ดูครับ นี่ดอกอะไรสวยดีนะ โอ้ไม่ต้องซูมครับ ซูมเท้าเข้าไปดูดีกว่า อ่าสวยดีนะ มาดูน้ำพุอีกฝั่งนะครับ นี่เราก็เจอ น้องมัคคุเทศก์อาสาอีกแล้วนะครับโอ้โห ชื่ออะไรครับคนนี้
กันวราภรณ์ค่ะ
กันวราหรครับชื่อเพราะเลยนะครับ อะไรครับเขาอายอะไรไม่รู้ครับ <laughs> ถ่ายนิดถ่ายหน่อยอายนะครับ เดี๋ยวกลับมาถ่ายใหม่ครับไปถ่ายน้ำตกก่อน นี่มีการบอกเดี๋ยวมาใหม่ สวยดีนะ ดอกไม้อะนะ เข้าไปดูน้ำตกกันหน่อย วันนี้ผมก็พาร่างกายผมมาดูน้ำตก สวยๆนะครับน้ำตก เดี๋ยวแพนให้ดูนะ สงสัยก็ใช้ปั๊มนะ น้ำตกจำลองนะฮะ สวยดีนะครับ โอเคไปทางโน้นต่อ เครื่องบินบินผ่านไปแล้ว แพนให้ดูบริเวณน้ำตกจำลองนะครับ ดอกอะไรสวยดีนะ ไปดูชื่อหน่อย อาซาเลียนะครับ สวยดี ดูดอก อาซาเลียเสร็จแล้วนะ บรรยากาศน้ำพุด้านนี้อีกหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคไปต่อครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนทางด้านหลังแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดต่อไปนี้ก็จะเป็นไอเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นโซนที่เขาขายอาหาร มันก็จะเป็นทางออกแล้วอ้าว กลับมาเจอน้องกันวราพรอีกแล้วนะครับ โอ้ต้องหันทางนี้หน่อยนะฮะหน้าไม่เห็นครับโอ้โห โอเคครับสวยมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นทางออกแล้วนะ เอ๊ะเหมือนผมจะ เดินมาตรงนี้สองรอบแล้วนะเนี่ย นี่ทำไมผมหลงไปหลงมาแถวนี้ <laughs> สองรอบแล้วนะครับ